บ้างตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากที่ครูโรจน์ก่อน
น่าจะเริ่มได้เป็นไมซี เป็น acting ปี
เจ้าใครก่อน
ไม่ซี
เจ้าไอซีนก่อนไอซีนก่อนนะครับ
ไม่
acting แล้วก็เป็นครู
acting
voice ใช่ไหมแล้วค่อย dance
ได้ค่ะครู voice
บอกยิงชูกันใครก่อน ก็
โดยไม่ได้เข้าบ้านเลยโดยเลยยังไม่เห็นว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อย่างคู่แรกเนี่ยกับเพลงแรกเนี่ยครับคือเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาเนี่ยคู่นี้ก็คือน้องต้นกับน้องเทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองคนนี้เป็นยังไงใครน่าเป็นห่วงใครอาการหนักอะไรอย่างเงี้ยหรือจะแก้ไขกันยังไง
งั้นเริ่มเลยนะคะ
ครับผม
ต้นมีอาการน่าเป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเวลาเขาไม่เชื่อในสิ่งนั้นแล้วเขาจะ ไม่ทำค่ะ เขาจะไปกับมันไม่สุดนะคะ ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะบิวให้ตัวเองลองก่อนได้ เขาไม่สามารถที่จะ อย่างสมมติว่าเราหยิบยื่นเทคนิคอะไรบางอย่างให้ แล้วเขารู้สึกว่าแต่นี่มันไม่ใช่วิธีที่ปกติแล้ว คนที่เก่งแล้วเขาทำกันเช่นเรื่องของ outside in เขาเกิดเดาเกิดความสงสัยแล้วก็ไม่พยายามที่จะลองทำดูก่อน แต่ว่าเกิดการคุยหลังจากคลาสแล้วก็โอเคเห็นว่า เขามีลักษณะของการเปลี่ยนทัศนคติอยู่แต่ว่ายังไม่เห็นหลังจากนั้นนะคะมันเกิดขึ้นเมื่อวานวันพุธ
เพิ่งจะมี
เมื่อคลาส
วิวัฒนาการว่ากำลังจะเปลี่ยนแต่ว่ายังไม่เห็นผล
ค่ะคือเหมือนเห็นแววตาหลังจากที่เราอธิบายให้เขาฟังว่าเขาบอกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า มันยังไม่มีคลาสหลังจากนั้นคือยังไม่เห็น
แล้วน้องเทนนะครับ
ส่วนเทนหนูโอเคนะคะในคลาส acting หนูรู้สึกว่าเขาก็ไปเต็มที่กับ exercise แบบฝึกหัดทุกอย่าง มุ่งมั่นจริงจัง
ขอบคุณครับ
เรื่องของ voice เนี่ยทั้ง ต้นกับเทนเนี่ยต้นมี สิ่งที่ติดตัวมาในเรื่องของเสียงที่เป็นประสบการณ์เนี่ยน้อยกว่าเทน เทนจะมีอะไรที่มันมีมากกว่าแต่ข้อด้อยของเทนอยู่ตรงที่เขาไม่ค่อยมีความมั่นใจ เขาจะมีความหวาดระแวงตลอดเวลาว่าเขาเนี่ยจะสู้พี่ไม่ได้ในเรื่องของเขาพะวงเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเขา
อ๋อ
มากกว่าแต่ในวีคนี้จริงๆนะเขาทำได้ค่อนข้างดีในเรื่องของเสียงนะครับหมอต้นอาจจะเป็นรองอยู่หน่อยหนึ่งในเรื่องของเสียง
ในเรื่องของเสียงเนี่ย
ในเรื่องของเสียงหมอต้นเป็นรองนิดหนึ่งเพราะว่าแต่ว่าต้องดูว่าทั้งสองคนเนี่ยพอหมอต้นก็ฝึกหนักอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ต้น
ในเรื่องของเสียงนี่อาจจะดูด้อยกว่านิดนึงเท่านั้นเอง นั่นนะฮะ
ค่ะในเรื่องของครูร้องใช่ไหมคะ
จากคุณครูว่า
เห็นเหมือนพี่โรจน์นะคะ คือว่าจริงๆของต้นกับเทนเนี่ยไม่ได้ห่วงทั้งสองคนเลยเพราะทั้งสองคนมีวินัย แต่ว่า <coughs> มันมีอาการคล้ายๆกันคืออาการเกร็ง นะคะทั้งต้นแล้วก็เทนแต่น่าจะต่างกัน
อืม
ของต้นเนี่ยคือเนื่องจากเขายังไม่มีความเป็นธรรมชาติอยู่ในตัวเขาเอง ก็คือว่าเป็นคนตั้งใจ
อืม
ของเทนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความเครียด
อืม
ก็คือสร้างแรงกดดันของตัวเองว่า ตัวเองยังไม่อาจจะมีความกังวลในเรื่องของสู้คนอื่นไม่ได้ แล้วก็ เทนเนี่ยน่าจะพี่อูคิดว่าเขามีประสบการณ์น้อย หมายความว่า เวลาพูดให้เห็นภาพหรืออะไรเนี่ยค่ะ คือเป็นคนที่ไม่ได้มี ประสบการณ์ร่วมมากเท่าที่ควร เขาก็จะนึกทุกอย่างได้ช้า
อืม
แต่ว่าตั้งใจมากนะคะ เทนเป็นตัวอย่างของความตั้งใจ แต่ว่าแน่นอน ก็อย่างที่เห็นว่า3 week เนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่จะมีความเครียดละ ความเครียดแล้วก็รู้สึกว่า content มันเยอะสำหรับเด็กที่ไม่เคยมี อย่างเทนถือว่าไม่ได้เคยเข้าห้องเรียน
อืม
แบบอย่างเหมือนเนเน่หรือว่าคนที่มีแรง afford พ่อแม่ส่งมาเรียน มันก็จะมีประสบการณ์ในห้องเรียน content แต่เทนเนี่ยทุกอย่างใหม่หมด ก็เหนือกว่าคนอื่นนิดนึง เพราะว่าจะต้องเก็บข้อมูลแล้วยิ่งตั้งใจมันก็ยิ่งเพ่ง แล้วก็ไหนจะต้องขึ้นไปบนเวทีมันเหมือนกับมีการบ้านเยอะค่ะ ก็เครียด ก็เลยทำให้ต้องปรับบรรยากาศเมื่อวานให้มันแบบ relax แล้วก็
อืม
แล้วน่าจะดีค่ะ คือคิดว่าสองคนนี้เอาอยู่
เอาอยู่นะสำหรับโชว์นี้
เอาอยู่ค่ะ สำหรับชน
โชว์นี้
แล้วก็ชอบอูว่าเทนเขาร้องได้ดีนะคะ
อืม
ได้ดี คนนี้มี
อืม
character ของเสียง เท่าที่ครูร้องทราบนะคะ
ใช่
<laughs> ขอบคุณครับผม แล้วสำหรับน้องริวกับน้องฟุกล่ะครับเพลงเผื่อลืมเนี่ยครับ
ริวกับฟลุกในคลาสเป็นการจับคู่ที่ทำให้
ฮะ
สมาธิทั้งคู่เละเทะไปหมดเลยค่ะ
เชี่ยว
เพราะว่าเขาเหมือน ความสนุกตลกอะไรคล้ายๆกันเขาเข้าใจเขา get มุกของกันและกันนะคะแล้วพอเจอจับคู่เพราะว่า
ฮะ
ล่มจับคู่คนที่จะต้องขึ้นไปบนเวทีด้วยกันแต่ให้ทำ connection ให้ทำกระจกเงา เขาเป็นคู่ที่ทำแล้วหลุดทำแล้วหลุดแล้วเล่นแล้วเริ่มเล่นแล้วเริ่มจะแบบไม่จริงจังไม่ได้อะไรจาก exercise เท่าที่ควรนะคะ
อุ้ย
คือสนุกไปกับ exercise คือเห็นชัดว่าเขาสนุกแต่ว่าไม่ได้สมาธิไม่ได้คิดว่า exercise นี้ให้อะไรกับเขา ตอนนี้คือเป็นปัญหาอยู่สองคนนี้
มีปัญหาของคนนี้ โอ้
ครูแดนคะว่าไงคะ
ล้ม
เราเห็นว่าสองคนเนี่ย ที่เราเห็นมีพัฒนาการที่ชัดเจนที่ชอบนั่นก็คือนายฟลุก
ฟลุก
เพราะว่าฟลุกเห็นว่าเห็นมันมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อวานนี้เขาไม่ให้มูฟไม่ให้แสดงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็ให้เขายืนร้อง ปรากฏว่าเที่ยวแรกพอเขาเห็นครูโรจน์นั่งดูเนี่ยเขาจะยิ้มแล้วเขาจะกลัวแล้วเขาจะหลายๆอย่าง เที่ยวแรกเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นว่านั่นแต่ได้ยินว่าเสียงเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่พอเที่ยวที่สองบอกว่าให้เธอใช้เอ็กซ์ไซส์ที่ครูร่มให้ทำ คือที่มีโกนหนวดหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ นักสมาธิเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นจริงๆเพราะนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของความที่ว่า สมาธิแตกซ่านเมื่อเห็นครูโรจน์นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเขาเลยแตกซ่าน
เทนก็บอกงี้เหมือนกัน
ใช่
บอกว่าเวลาเขาซ้อมเองเขารู้สึกว่าเขาทำได้แต่พอมาเห็นครูโรจน์ แล้วแบบทำไม่ได้เขาจะกลัว
เขาจะกลัวใช่ฮะ เนี่ยครูโรจน์ต้องออกจากบ้านนี้นั่นแหละ
ไม่ก็บอกครูโรจน์ไม่เห็นจะน่ากลัวก็บอกเขาบอกไม่รู้อะปล่อยรังสีอะไรออกไป
ใช่เด็กจะกลัวมากเลยแล้วก็บอกพอบอกเขาบอกว่าเธอต้องทำให้ได้ว่าต้องผ่านกำแพงนั้นให้ได้ว่ามันต้องไม่มีครูโรจน์นั่งอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่าครูโรจน์เพียงแต่จะมาดูว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าแล้วพอเที่ยวที่สองเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนี่หมายถึงในฟลุกนะฮะก็ ริวของเขานะก็มีของเขามาอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อวานนี้เขาไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ก็ยังคุยกับเขาบอกว่าถ้าวันจริงเนี่ย ถ้าวันนี้เนี่ยยังแสดงได้ไม่เต็มที่วันจริงขอให้เต็มที่กว่านี้นะเพราะว่าเลยเมื่อวานนี้เลยไม่ค่อยเห็นว่าเขาจะทำได้สุดอะไรมากขนาดไหนเพราะว่าเขามีทีนี้ว่าในเรื่องของเทคนิคการใช้เสียงนั่นนะเราจะเห็นว่าเขามีติดตัวมามากพอสมควร ในเรื่องของเทคนิคเรื่องการใช้เสียงจริงๆแล้วนะ ริวเนี่ยจะเป็นคนที่พอร้องทุกอย่างแล้วมันจะ ดูรีบดูแบนไปหมดซะทุกอย่างเพราะนั้นมันก็จะฟังดูแล้วมัน ซาวมันเลยไม่ค่อยมีมิติไม่มีความลึกที่เราจะได้เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนได้มันจะออกมาทะลักทะลักทะลักออกมา พูดถึงมิติของเสียงเลยนะทั้งสองคนเนี่ยตัวโคโรสเองยังรู้สึกว่าฟลุกเนี่ยจะเห็นพัฒนาการของมิติของเสียงทำให้เห็นจะได้ชัดกว่า นะครับแล้วก็ อย่างอื่นก็มีเพี้ยนมีหลุดอะไรกันบ้างเล็กน้อยตามวิธีการของเขา
เหมือนคุโรจน์ค่ะก็คือว่าคือเห็นเหมือนกันสองคนแล้วก็คือว่าฟลุกเนี่ยมี develop ในการแสดงนะคะหมายถึงว่าเขาเริ่มเปิดที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าตีความอันแรกของครั้งแรกก็ตีเผื่อลืมเนี่ยเขาเน้นการร้องอย่างเดียวค่ะพี่โรจน์
ใช่
คือทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่ใช้หัวใจในการร้องมันก็เลยยังไม่เกิดซีนไม่เกิดบทบาทไม่เกิดความรู้สึกนะคะแต่คนที่พอไล่มา4คนเนี่ยฟลุกจะเริ่มพอเริ่มโค้ชเขาเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าเขาเปลี่ยนแสดงว่าเขาเปิด เขาเริ่มเปิดแล้วพอเปิดเสร็จมันจะเห็นวิวัฒนาการทันทีเลยภายใน2 นาทีก็เห็นเลยเพราะว่าแสดงว่าเขามีของแต่เขาหลงทางอยู่มันเลือก channel อยู่ว่าจะเป็น1 2 3ใช่ไหมคะเขาตีความว่าการ ad-lib หรือการร้องที่แบบว่าใช้เสียง วิจิตรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มีเสน่ห์หรือดีเยี่ยมกว่าการที่เขาจะไปโฟกัสเรื่องการร้องให้มีความรู้สึก นะคะแล้ว
ไปถึงไหน
ค่ะเขา
ไปเรื่องเทคนิค
ไปได้ยินตาเขาไปได้ยินเสียงเทคนิคการร้องมากกว่าตาเขาเนี่ย feel กับสิ่งที่เขาร้องออกมาว่าเขาร้องว่า ร้องว่าไงนะคะเพลงเผื่อลืมนะ
จำไม่ได้นั่นแหละ
ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะคือแทนที่เขาจะไป feel กับเนื้อร้องเนี่ยเขาก็ไป feel กับวิธีการร้อง
ใช่ก็ไปคุยกับเสียงของเขานั่นฮะ
มันก็ กับเสียงทำให้แข็งริวก็จะเกิดปัญหาอันนี้เช่นกันแต่ว่าพอบอกว่าให้คิดเป็น positive แล้วก็ คิดแค่ภาพเดียวที่หนูรู้สึกไม่ต้องมีรายละเอียดของคำมันก็เปลี่ยนวิธีน้ำเสียงก็ดูจะมีรอยยิ้มขึ้นนะคะ
อือฮึ
คือน้ำเสียงเขาทำให้เราเห็นภาพเลยภาพเขาทำให้เสียงเปลี่ยนคือมันสอดคล้องกันก็เลยเนี่ยค่ะอันนี้คือพัฒนาการที่อูเห็น
ใช่ อืมใช่
นะคะแล้วก็พอเด็กแบบมีความสุขและ relax มันก็เปลี่ยนนะคะส่วนริวเห็นตรงกับพี่โรดก็คือว่า week นี้ก็ลุ้นกันนิดนึงนะคะฝันและใฝ่ ถ้าเขายัง keep แบบ keep มีสมาธินะคะก็จริงๆก็อย่างที่เห็นครู ทุกคลาสพยายามจะช่วยฝันและใฝ่มากกว่าฝากรักพยายามจะคือดึงเขาขึ้นมาแล้วก็ถ้าเขา keep แบบนี้ก็ฝันและใฝ่ week นี้น่าสนใจทีเดียว
น่าลุ้น
ของริวก็คิดว่า นอกจากพัฒนาการไม่ค่อยขยับอาจจะอูรู้สึกว่าเขาติดรูปแบบไปนิดนึงเพราะว่า week เนี้ยมันไม่มีรูปแบบไม่มีท่าเต้นไม่ได้มีบล็อก เขาไม่ชินกับการใช้ใจในการร้องแล้วก็จินตนาการต่ำ จินตนาการต่ำมันอาจจะเกิดจาก สมาธิกับความไม่เชื่อ แล้วก็ คือเหมือนตีความให้เขาสองรอบนะคะให้เห็นว่า จริงๆเพลงเนี้ย มันขาวหรือดำมันสุขหรือมันทุกข์เขาก็เห็นด้วยว่าเขาสุขแต่ว่าสิ่งที่เขาออกมามันไม่สุขเขามองสุขไม่เห็นนะคะแล้วเขาก็รู้สึกสุขไม่ได้ไม่ใช่คิดว่าเขาไม่มีความสุขแต่ว่ารู้สึกว่าเขายังไม่เชื่อว่าวิธีเนี้ย
คือ
คือเขายังเชื่อรู้สึกว่า ad-lib ต้อง action
ไม่ใช่
มันเป็นรูปแบบมากกว่า
ก็คือจะไปติดอยู่ที่เทคนิคการร้อง
ค่ะเป็นรูปแบบมากกว่า insight ตอนนี้ของเขา
แปลว่าเด็กยังไม่ยังคือไม่ยัง
เพราะมันจะมีท่อน ad-lib ของเขาอันหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
แล้วก็
ยังฝึกได้ไม่เนียน
ad-lib เขาก็
แต่เรื่องนี้ดีมากเรื่องไว้ได้ดีมากที่ต้องทำตอนเช้า ที่เขาโกนหนวดแล้วก็เขาต้องอยู่กับตัวเขาเองโดยที่เขาไม่เห็นแล้วนั่นอันนั้นน่ะ ดีมาก
จินตนาการว่าโกนหนวด
โอ้
ผู้ชายโกนหนวดผู้หญิงแต่งงาน
แล้วดูเขาจะเห็นเขาจะมีสติกับสิ่งที่เขากำลังทำและจะไม่สนใจใครอันนี้เป็นสิ่งที่ดี ที่เห็น ซึ่งฟลุกเอามาใช้ได้
ขอบคุณมากเลยครับครูท่านอื่นไม่มีอะไรเสนอ
ค่ะ
ไม่มี ได้ครับ
ครับเดี๋ยว ถังคู่ที่สามเนี่ยครับถังเบียร์กับถังเหงาเข้าใจ
ถังเบียร์กับถังเบียร์ มีกำแพงอะไรบางอย่างในคลาสค่ะ
เพราะว่า
คือคิดว่าน่าจะเกิดอะไรสักอย่างในช่วงคอมเมนต์
อ๋อคิดว่าเขาเป็นคือช่วงหลังจากวันนั้นนะฮะ
วันที่ถูกคอมเมนต์วัน
ใช่วันอาทิตย์เช้า
อาทิตย์ ค่ะ
แล้วก็เขาก็ครับผม พี่แขกมา
นั่งทับไวเลสเลย
ครูเอาไว้เลยใช่ปะ
เปลี่ยนกันไหม
เขาคือแบบพอ คือถังเบียร์เนี่ยโดนทั้งส่วนที่เป็นในกลุ่มเขาเองแล้วพอมันจะคือตอนที่ให้ทำเนี่ยมีอยู่สามกล่อง กับของกล่องหนึ่งก็เป็นของภายในกลุ่ม แต่ละกล่องเสร็จแล้วก็อีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องกลางที่ว่าทุกๆคนเนี่ยจะพูดถึงใครก็ได้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มตัวเอง
กลุ่มของตัวเองก็ได้
ถังเบียร์นี่โดนทั้งของกลุ่มตัวเองแล้วก็ของตรงกลาง เยอะมาก
เราก็เลยเกิดกำแพงซึ่งทำให้ลด สิ่งที่เขาต้องโฟกัสในวีคนี้ไป แต่ว่าเหมือนมาช่วยเขาได้ด้วย exercise ปล่อยให้สุด สีของอารมณ์ที่ให้ไปให้สุดร้องไห้ให้สุด พอรู้สึกได้ว่าพอเขาหลังเขาร้องไห้สุดๆไปแล้วอะค่ะ เขาดีขึ้น ข้างในมันดีขึ้นเหมือนได้เยียวยาอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่
แต่ว่า exercise นั้นมันถูกทำอันสุดท้ายเพราะฉะนั้น exercise ที่เกิดก่อนหน้านี้แบบฝึกหัดที่ถูกทำก่อนหน้านี้ มันทำแบบ ทำแบบผ่านๆเพราะหัวไปสมาธิที่เรื่องอื่นนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งคือเขายังไม่รู้วิธีการ ปล่อยคือฟังคอมเมนต์ take comment จะอยู่กับมันยังไงจะปรับแก้ยังไงแล้วปล่อยมันไปยังไง เขายังเด็กเกินไปที่จะ
เด็กเป็น
จัดการกับมันพอเอามาก็ เอามันมาหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอามากวนทุกๆอย่าง อันนี้ที่เห็นนะคะส่วนถังจริงๆแล้ววีคนี้ชอบค่ะเพราะว่าถังมีพัฒนาการ
อืม
ปกติถังโกรธก็ยิ้ม เสียใจก็ยิ้มดีใจก็ยิ้มคือหน้าเขายิ้มโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
โดยธรรมชาติ
แต่พูดกับเขาเพราะว่าวีคนี้เรื่องของ acting จะเป็นเรื่องของ awareness คือการรับรู้อย่างมีสติ เขาเอามันมาใช้จริงๆเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งแรกที่บอกเขาว่าคุณรู้ว่า ตัวถังอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้แต่ว่า เมื่อรูปหน้าของคุณเป็นอย่างนี้คุณจะ